สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวยลลัดดาแปลยาว จะมากล่าวสุนทรพจน์ เรื่องอาชีวะยุคใหม่ก้าวไกลสู่โลกอาชีพ อาชีวะสร้างคนสร้างงานสร้างคุณค่า อาชีวะพัฒนาคนพัฒนางาน พัฒนาชาติ อาชีวะยุคใหม่ก้าวไกลสู่โลกอาชีพ หกสิบกว่าปีของการอาชีวศึกษา นับสืบเนื่องมาเป็นเวลาอันยาวนาน ได้บริหารจัดการศึกษาด้านวิชาชีพ เพื่อพัฒนาบุคลากรเข้าสู่โลกอาชีพที่สอดคล้องและรองรับการพัฒนาประเทศ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี จากอดีตจวบจนปัจจุบัน ผลพวงแห่งความเจริญก้าวหน้า ยืนนานของอาชีวศึกษา ได้สร้างสรรค์ผลิตผลทางทรัพยากร บุคคลที่มีคุณค่าแก่ประเทศชาติอย่างยิ่งใหญ่ สามารถออกไปประกอบอาชีพส่วนตัว สร้างครอบครัว สร้างงาน สร้างอาชีพ ด้วยแรงศรัทธา ความอดทน ภาคภูมิใจในวิชาชีพ ความตั้งใจเข้มแข็ง ตั้งมั่น ยืนหยัดในอันที่จะก้าวสู่โลกอาชีพ เป็นพลังสำคัญและยิ่งใหญ่ ที่จะขับเคลื่อนอาชีวะนาวา สู่ท้องทะเล อาชีพที่กว้างไกล การประกอบอาชีพนับเป็นหัวใจสำคัญของมวลมนุษยชาติ ผู้ที่จะสร้างตนเองให้มีหลักฐานมั่นคง สร้างชีวิตให้เจริญก้าวหน้า และอยู่ในสังคมร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข จะต้องมีเป้าหมายการดำรงชีวิตที่ดี เครื่องบังคับเส้นทางชีวิต เปรียบเสมือนเรือที่จะต้องมีหางเสือบังคับ จึงจะแล่นไปในทางที่ต้องการได้ เป้าหมายชีวิตที่สำคัญยิ่งของมนุษย์นั้น คือการประกอบอาชีพ จากวิสัยทัศน์ของการอาชีวศึกษาที่กำหนดว่า กรมอาชีวศึกษาเป็นองค์กรที่มุ่งมั่นในการบริหารจัดการ การอาชีวศึกษาสู่การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ โดยรวมสถานศึกษา ขึ้นเป็นสถาบันการอาชีวศึกษา ให้เป็นศูนย์กลางแห่งความสมานฉันท์ที่จะเกื้อกูลทรัพยากรต่อกันให้เกิดความแข็งแกร่งในทุกสาขาวิชาชีพ เพื่อสร้างคุณภาพในการผลิตกำลังคนตั้งแต่ระดับกลุ่มฝีมือ ระดับฝีมือ ระดับเทคนิค และระดับเทคโนโลยีให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม สิ่งแวดล้อม ความต้องการของตลาดแรงงาน และความก้าวหน้าของเทคโนโลยี นี่เป็นสิ่งยืนยันว่าอาชีวะมุ่งเน้นการพัฒนาบุคลากรสู่โลกอาชีพที่มีคุณภาพอย่างแท้จริง เพื่อนอาชีวะที่รักทั้งหลาย อย่ามัวแต่วาดฝันถึงแต่การศึกษาต่อในระดับสูง จนจนลืมคิดถึงหัวใจสำคัญของชีวิต คือการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับตนเอง ครอบครัวและมีผลเอื้ออำนวยคุณประโยชน์สู่ท้องถิ่น สังคม และประเทศชาติอันเป็นที่สุด ถึงเวลาแล้วที่เราชาวอาชีวศึกษา ทุกคนมารวมพลังตั้งปณิธานว่าเราจะเป็นอาชีวะยุคใหม่ก้าวไกลสู่โลกอาชีพ อาชีวะยุคใหม่ก้าวไกลสร้างสรรค์ อาชีวะเปิดกว้างทางศึกษา มาเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนา นำวิชาความรู้สู่อาชีพ